สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลิน เดี๋ยวลินจะมาลองชิมนะคะว่า แกงเขียวหวานที่สามีลินซื้อมาจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ซื้อมาจากเทสโก้นะคะ ซึ่งเป็น meal deal นะคะ ก็คือ ซื้อรวมกันได้ในราคาถูกนะคะ ก็คือแบบว่าเลือกเมนูสลับกันไป ก็จะได้ราคาถูกกว่าซื้อแบบเดี่ยวๆนะคะ สามีก็ซื้อตัวนี้มาให้ คือแบบแกซื้ออาหารของแกมา แล้วแกก็เลือกตัวนี้มาให้ลินด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ สามอย่างราคา ในดีลนะคะ เดี๋ยวลินมาลองทานเลยนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่า อันนี้คือเวฟในไมโครเวฟ 5 นาทีนะคะ คิดว่าน่าจะ เขาบอกว่าเป็นไทย Thai Taste เดี๋ยวลินมาดูก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์จาก เป็น product จากไทยหรือเปล่านะคะ ลินคิดว่า บางทีเขาแบบว่าอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะสังเกตเลยนะคะว่าอะไรเขาขายดีนะคะ แล้วเขาก็จะ ไปทำเป็น product ของเขามาขายแข่งกับ product ที่ขายดีๆนะคะ อันนี้เป็นเกมการตลาดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เผื่อแบบว่า เขาก็เป็นหัวการค้าเนาะ เพราะเขาเป็นห้างใหญ่ไง เขาก็เลยแบบว่าทำอะไรเป็นของตัวเอง ไหนๆๆ ดูก่อน ดูก่อนว่าเป็น product จากที่ไหน ติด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  อ้าว เป็นของเทสโก้เลยนะคะ เป็นของเทสโก้ทำเลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าคนที่ทำเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ เป็น product ของเทสโก้นะคะ เดี๋ยวต้องมาชิมก่อนนะคะ อันนี้ลิน นี้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวลินให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง แต่กลิ่นหอมแบบกลิ่นหอม เครื่องเทศนะคะ แล้วกลิ่นหอมแบบว่า เครื่องเทศของแบบไทยๆเลย แต่ส่วนมากลินจะทำทานเองนะคะ ถ้าเกิดแบบเป็นอาหารไทย มันจะถูกปากลินมากกว่า แล้วก็เราชอบอะไรเราก็ใส่ไปเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบผักเยอะก็ใส่ผักเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ไทยไม่ทำอาหารเลยนะคะ พอมาอยู่นี่ก็แบบว่า ทำทานเองถูกใจที่สุดนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน กลิ่นหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นไม่แน่ใจข้าวหอมมะลิหรือเปล่า เป็นข้าวไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบว่าข้าวที่ไม่ใช่ข้าวไทยนะคะ มันจะแข็งมาก ลินไม่ชอบนะคะ แต่บางคนก็ชอบนะคะ ข้าวบามาที เป็นข้าวอินเดีย แต่ลินไม่ชอบนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย แต่กลิ่นเหมือนไทยๆอยู่นะคะ เขาก็จะใส่เดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหมือนข้าวหอมมะลิคล้ายๆนะคะ แต่เป็นข้าวไทย แต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นหอมมากนะคะ หรือว่ามันไม่ใช่ข้าวใหม่ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ เขาก็จะใส่ผัก ผักนี้น่าจะเป็นผัก เป็นถั่วนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็แบบว่าเป็นสำหรับคนหนึ่งทานนะคะ ก็เป็นไก่ คนที่ชอบไก่ ลินชอบแบบเนื้อมากกว่า แกงเขียวหวานเนื้ออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอม กลิ่นหอมแบบว่าเหมือนแบบไทยๆเลยนะคะ เดี๋ยวลินจะชิมให้ดูนะคะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ จะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่านะคะ คือต้องเข้าใจนะคะว่าอาหารแต่ละอย่างมันชอบไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูเลยนะคะ ลูกเพิ่งหลับ พาออกไปวิ่งเล่นนะคะ ก็เพิ่งกลับมา ก็เกือบจะเที่ยง แล้วก็ทำกับข้าวให้ทาน ทานใกล้จะอิ่มแล้วแบบตาจะหลับแล้ว อุ้ย เหนื่อยมาก เพราะเหนื่อยตั้งแต่ก่อนออกไปเที่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบว่าน้องกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอะ เปลี่ยน stage อยู่นะคะ ตอนนี้คือแบบว่าเหมือนกำลังจะเข้าแบบว่า 18 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือน้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ แม่ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันให้ตามน้องนะคะ เพราะว่าแต่ละคือเราจะ fix routine ให้เป็นเหมือนกันทุกวันไม่ได้นะคะ ก็แล้วแต่ลินจะตามความสะดวกน้องเลย เพราะว่าลินเชื่อว่าการนอนของน้องคือร่างกายของเขาปรับมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราไป fix ให้เขามันจะเป็นการแบบว่าฝืนเขาลิน อันนี้ความคิดลินส่วนตัวนะคะ ลินคิดว่าตามน้องตามแม่ตามน้องดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเราก็ plan คร่าวๆไว้แค่นั้น แต่ว่าเราไม่ strict มากนะคะ เดี๋ยวเข้ามาแกงเขียวหวาน รีวิวแกงเขียวหวาน ใส่ทาน ใส่ข้าว ข้าว ข้าว คำใหญ่จังเลยอ่ะ ไม่ชอบไก่คำใหญ่อ่ะ รีวิวคำใหญ่ๆก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเป่าก่อน กลัวร้อน น้ำลายไหล <laughs> อยากจะบอกว่า เนื้อไก่นิ่มมากนะคะ คือแบบนิ่มแบบนุ่มๆๆๆ แล้วก็รสชาติแบบว่าไม่หวานมาก กลมกล่อมค่ะ นี่ถูกใจ รสชาติแบบไทยๆเลย แต่ว่าติดใจอยู่อย่างหนึ่งคือกะทิ ถ้าเกิดแบบว่าแกงเขียวหวานไทยมันจะมีแบบว่ารสชาติมันของกะทินะคะ แต่นี่คือแบบว่ามันเป็นไม่ใช่ ลินคิดว่าไม่น่าจะใช่มะพร้าวไทยนะคะ หรืออาจจะใช่ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้หอมแบบหอมแตกมันเหมือนมะพร้าว เหมือนแกงเขียวหวานบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่รสชาติคือแบบคล้ายๆกันเลย เหมือนกันเลย ติดตรงกะทิอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดแบบว่ากะทิหอมๆ เหมือนแกงกะทิบ้านเรา มันจะแบบ มันจะเหมือน 100% เลย อันนี้แค่ 99.99 ประมาณนี้นะคะ ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยนะคะ อร่อย คิดว่าอาจจะไม่ใช่กะทิไทยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดกะทิไทยมันจะแบบ มันจะได้รสชาติแบบว่าไทยแท้ๆ มันจะอร่อยอะไรเงี้ย ถ้าแบบใครที่ทำแกงเขียวหวานอร่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีกลิ่นเฉพาะของกะทิมานะคะ แต่อันนี้มันไม่มี อร่อยค่ะ เผื่อใครคิดถึงอาหารไทยก็ไปเทสโก้นะคะ อันนี้คืออยู่ที่อังกฤษนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย